สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกษตรนะครับ พี่น้องถามผมมาว่าปลูกพริกยังไงให้มันดกใช่ไหม ให้มันดกให้มันติด ดอกติดลูก แบบหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าปลูกพริกนะครับพริก ถ้าเราปลูกแล้วต้องการให้ ลูกดก ต้นใหญ่แข็งแรงนะครับ ทางที่ดีคือ เห็นผมทำไหม พริกผมจะไม่มีการที่ว่าใบเยอะเลยนะจะไม่มีพริกบ้าใบนะครับ ส่วนมากจะเป็นบ้าดอก บ้าลูกเนาะ วิธีการทำให้พริกดกมี2วิธีคือวิธีการฉีดพ่นทางใบเนาะเป็นอาหารเสริมทางใบแล้วก็วิธีการ ใส่ปุ๋ยทางดินหรือจะเป็นประเภทน้ำหมักนะครับ ผมทำไว้ ในรูปแบบหลากหลายวิธีมาก พริกผมจะเป็นพริกที่ ไม่มีใบน้อยมากนะครับ อย่างว่างๆก็เด็ดออกเด็ดใบออกนะครับเหลือไว้เฉพาะดอก แบบนี้เลย แล้วก็เขาก็จะดกมากนะครับ คือเขาไม่ได้สร้างใบใช่ไหมเขาก็จะมาเลี้ยง ต้นมาเลี้ยงพวกดอกนะครับให้มันติดดอกดกแบบนี้เลย นะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปปรุง ปุ๋ยเขาเรียกว่า ปุ๋ยสูตรเร่งดอกพริก แบบรดลงดินตัวแรกที่ผมจะใช้เลยคือสารตั้งต้นนะครับ ประเภทที่ผมจะรดลงดินผมจะใช้ตลอดเลยก็คือ น้ำหมัก จากหน่อกล้วยนะครับใช้1แก้ว นี่แบบนี้ ตัวต่อไปก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับเพื่อนๆควรมีไว้ในสวนนะ ตัวนี้จะเป็นน้ำหมัก ปลานะครับ สองตัวนี้จะทำงานควบคู่กันได้ดีมากๆนะครับ ตัวน้ำหมักปลาใช้ไม่เยอะใช้นิดเดียว เนี่ยเท่านี้นะครับ นี่แหละสารตั้งต้นเลย แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นพวกธาตุฟอสฟอรัส ผมก็จะใช้ อันนี้เป็นน้ำหมักจากจุกจากน้ำหมัก กล้วยสุกนะครับ ตัวการฟอสฟอรัสอย่างดีเลยนะครับ เป็นตัวเร่ง การติดดอก เร่งยืดนะครับเร่งยาว เนี่ย ตัวนี้จะเป็น น้ำหมักข้าวบูดนะครับ ตลอดเลยนะเพื่อนๆสังเกตดูเลยว่าถ้าเป็นการเร่งดอก เร่งใบเร่งการยืดยาวผมจะใช้2ตัวนี้ควบคู่กันนะครับ ใช้1ถ้วยเหมือนกัน วิธีการนี้มันง่ายคือเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเรามีตัวฮอร์โมนตัว ปุ๋ยของเราแล้วเราก็นำไปผสมคนๆแล้วก็ไปรดรากได้เลยมันง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆจะทำแบบผมก็ได้นะ มันเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ เพราะว่าตอนเย็นผมก็จะรดอยู่แล้วนะนี่ผมก็ถ่ายตอนเย็นนะครับ รดเพียงเท่านี้พอนะครับ อย่างเช่นพวกพริก ในกระถางอย่างเงี้ย มันจะดูแลง่าย เห็นไหมมันควบคุมปุ๋ยได้ง่ายๆนะครับ ง่ายง่ายเอาการปลูกพริกลงดินเนาะ ลงแบบไม่มีกระถางอ่ะ ผมก็รดงี้เลยนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆ แล้วมันก็ส่งผลมากับข้างบน กับพริกของเรานะครับ ติดดอกเยอะมาก ผมปลูกพริกเอาไว้กินเองเนาะกินสองคนตายายนะครับ ก็เวลา พอพริกมันเริ่มจะไม่ค่อยมีนะครับ ผมจึงจะทำการ รดปุ๋ยแบบนี้เข้าไป นี่แหละนะครับพอรดทิ้งเอาไว้สักวันสองวันเขาก็จะเริ่มมีการติดดอกขึ้นมาทันทีนะ ผมก็ไม่รดตลอดนะครับผมปลูกพริกไว้เนี่ย เห็นที่เห็นกระถางนี่คือพริกหมดเลยนะ เห็นไหม นี่ก็พริกนะครับ เนี่ยปลูกพริกให้ดกไม่ยากหรอกแต่ปลูกพริกไงไม่ให้มีแมลงศัตรูพืชมาลงก็ยากกว่าอีก นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการ เร่งดอกที่ถามกันเข้ามาว่าอยากให้พริกดกๆทำยังไงนะครับ เห็นไหมชุดนี้ ผมยังไม่มีการเร่งดอกเลยนะ เพื่อจะสังเกตเห็นเลยว่าพริกมันจะไม่มีดอก เกิดขึ้นเลยนะครับโซนนี้นะผมจะแบ่งเป็นโซนนะครับโซนที่แล้วโซนชุดนู้นจะเป็น เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะครับทีนี้ก็ปล่อยไว้บำรุงใบให้ใบออกขึ้นมาแล้วก็อัดดอกนะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนที่เก็บ ไว้รับประทานนะครับแต่มันก็กินมันกินไม่ทันหรอกนะครับมันดกมาก เนี่ย ใครชอบในการปลูกพริกนะครับสามารถทำตามผมก็ได้นะโซนนี้คือโซนแต่งสาวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อัดปุ๋ยเข้าไป มันก็จะเริ่มมีการแตกดอกเพื่อนเห็นไหม ติดตาดอกขึ้นมาเต็มเลย เนี่ย ถ้าเรารู้จักการบริหารจัดการนะครับพริกเราก็จะมีเก็บกิน จะมีให้เก็บให้กินตลอดทั้งปีนะ เนี่ยนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อนสามารถนำไปทำตามได้นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ส่วนมะนาวก็ ติดดอกติดลูกเต็มเลย ดู จนกิ่งหักหมดแล้วเนี่ยดูอ่ะ นะครับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้กันนะครับ ผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกเยอะมากมายนะครับให้เพื่อนได้ดูกันให้เพื่อนได้ลองไปทำตามนะครับ ตามผมไว้นะถ้า คิดเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ไปนะครับ สังเกตดูพริกผมจะไม่มีเน่าเลยนะไม่มีแม้แต่สักเม็ดนะครับ อย่างที่บอกคือโซนนี้โซนทำดอก เพื่อนๆดู โซนทำดอกจะมีดอกเต็มเลยนะ ดู โซนที่ไม่ได้ทำดอก จะเป็นโซนฝั่งนี้นะครับโซนเก็บกิน ก็จะไม่มีการเร่งดอก แต่จะเป็นการ พอเราปล่อยไม่ให้มีการติดดอกนะครับพริกมันก็จะมีความใหญ่ มันจะอวบมันจะใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ เนาะนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเนาะถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็นะครับแชร์ไปให้กับพี่น้องเกษตรเราได้ดูกันด้วยเนาะ ตามผมไว้นะครับผมยังมีวิธีการทำเกษตรอย่างที่ผมบอกแหละยังมีอีกเยอะมากนะครับ ทำเกษตรปลูกผักปลูกพืชนะครับเป็นวิธีการง่ายๆ ที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีแม้แต่หยดเดียว มาเข้าในสวนของเรานะครับ ทำวิธีการง่ายๆทำตามผมรับรองได้เลยว่ามีพืชผักสวนครัวไว้กินตลอดทั้งปีทั้งชาตินะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ